สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมด้วยครับเด้อ มื้อนี้ ผมสิพาพี่น้องทุกท่านออกมาหาแนวอยู่แนวกินครับผม มาลองเปลี่ยนแนวเบิ่งพี่น้องเนาะ มาหางบ่วงหนูครับผมมื้อนี้ นี่ครับ ถือบ่วงมา ยี่สิบสามสิบหลังครับพี่น้อง เป็นบ่วงเก่าแต่ปีที่แล้วครับผม บ่คันได้เฮ็ดใหม่เลยครับ บ่รู้ว่าสิหมานบ่นะครับพี่น้องเนาะ จังใดก็จังไปลุ้นไปชมนำกันนะครับเด้อ สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศทุกท่านนะครับผม กำลังรับชมอยู่ทางบ้านหรือที่ทำงานนะครับเนาะ ถ้าบ่หมานก็ถือว่าเมาบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง มาลองเบิ่งครับพอได้อยู่ได้กินบ่มื้อนี้ มื้อเช้าก็ได้ตัวนึงครับพี่น้อง ต้องใส่เบิ่งสิบหลัง มื้อนี้เพิ่มขึ้นมาจักหน่อยครับสามสิบหลัง บ่รู้ว่าสิได้จักตัวนะครับพี่น้องเนาะไม้ก็ เป็นไม้หน้าพี่หน้าน้องเจ้าของนะครับอยู่ข้างๆโน้นครับพี่น้อง ทั้งลุมกับน้ำท่วมขึ้นมาเบิดแล้วครับ ผมก็คิดว่าหนูก็อาจจะขึ้นมาโฮมกันอยู่ทั้งเทิงพี่ครับ จังไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง สำหรับบ่วงผมมื้อนี้ก็เป็นบ่วงดีดครับ อาจจะคะใส่กันไปแน่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ก็จะมีใหญ่มีน้อยสั่นยาวเนี่ยครับผม เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้องครับผมไปเอาไปใส่เลยครับผมใส่บ่วงนำกันเลยครับบัดนี้ นี่นะครับพี่น้องเนาะบ่วงผม อาจจะเป็นลวดเบอร์สิบสองนะครับพี่น้องเด้อหนูดำครับผมหนูดำหนูคู่ เป็นบ่วงดีดหรือทางนึงเพิ่นเอิ้นบ่วงกระเทยเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ ตัวห่วงผมก็จะใส่เป็น กระป๋องปากกระป๋องนะครับพี่น้องเด้อซ้ำนี่แหละผมว่าพอดีครับผม บ่ใหญ่บ่น้อย นะ นี่ ประมาณนี้แหละครับผมผมกำลังมักซ้ำนี่ แต่ละคนบ่คือกันเนาะครับพี่น้องเนาะ คนมักบ่คือกันประมาณนี้ครับ โอเคเลยไปไปใส่เลยครับผมบัดนี้ วิธีใส่ก็เอาขึ้นเกาะใส่นี่ครับผม ผมเอาเคเบิลไทยครับติดเอานี่เรียบร้อยแล้วครับ ติดปลั๊กเลย บ่วงแบบนี้บ่ค่อยขาดครับพี่น้อง พอดีครับผมไป ไปครับไปใช้กันเลยครับบัดนี้ มาหาอยู่หากินเด้อ ที่ทางเอ้ย ร้านหมานเด้อ ครับผม มันครับ ผมก็จะใส่ให้ห่างขึ้นมาจากพื้นดินประมาณจะเครื่องข้อมือครับพี่น้อง ไปหลังต่อไปครับผม ทางก็เป็นทางหนูหน่อยนะครับพี่น้อง หนูแลนบ่หรอกครับผมเบิ่งแล้วมันเป็นทางเก่าๆ อืม ใส่ขึ้นมาห่างพื้นจากเครื่องข้อมือครับพี่น้อง ก็พอจะโตอยู่บ่ ครับเบิ่งกันต่อครับผม มือก็เริ่มครับโอ้ เปล่าอะไร เลิกงานมากคำครับพี่น้อง ตั้งอย่างมันเด็ก ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ นะครับผม ทางหนูมา ไปครับผม พยายามบ่บ่อยากไปซุ่นทางหนูครับพี่น้อง หน่อยครับผม ลวดผมก็จะมักใช้เท่านี้แหละครับ สิบเอ็ดสิบสอง บ่เกินนี้ครับ ไปครับพี่น้องผม เดี๋ยวผมไล่เสียบ่วงไปเรื่อยๆก่อนครับผม จะมาลุ้นลงกันมื้อเช้าทีเดียวแล้วครับพี่น้องเด้อสิหมานบ่หมานครับผม พอได้ลุ้นบ่ครับแต่ผมว่าพอได้ลุ้นอยู่ดอกครับพี่น้อง พอได้แต้มอยู่ดอกไปครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง มีพาพี่น้องออกมาหายามบ่วงหนูครับผม ใส่ไว้เมื่อวานนี่ครับ บ่วงดีดเนาะพี่น้องเนาะ ทางที่เพิ่นเอิ้นบ่วงกระเทยครับผม บ่วงยางเท่านั้นล่ะ สามสิบหลังครับพี่น้อง ใส่ไว้ไม้นี่แหละครับข้างๆเถียงหน้านี่ครับ สิเป็นจังไดนะครับผมสิหมันบ่หมัน นี่ก็บ่คันได้เข้าฤดูกาลใส่หนูหรอกครับพี่น้องนี่ยังเป็นต้นๆอยู่ กำลัง กำลังออกห่วงบ่คันได้แก่บ่คันได้เหลืองครับ หนูก็เลยบ่คันได้เป็นทางปานใดทางก็พอมีอยู่แต่ว่าก็ บ่คันได้ชัดเจนปานใดยังเบิ่งยากๆอยู่ครับพี่น้อง จังไปรุ่นไปเบิ่งนำกันครับผมสิหมานบ่หมานจังไดก็ได้ สิมีแต้มพอได้กับข้าวกับน้ำบ่ครับ สิได้ขัวบ่เช้านี้ วันเลยอ้อมนึงแหละครับผม จังไดก็ฝากพี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้เก่าด้วยครับเด้อ ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเนาะหาคลิปดีๆมาลงให้พี่น้องไปเบิ่งต่อไปครับผม สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศทุกท่านนะครับเด้อ กำลังรับชมอยู่ทางบ้านหรือที่ทำงานนะครับเนาะ ไปครับพี่น้องบัดนี้ผมจะพาพี่น้อง ไปรุ่นยามบ่วงน้ำกันครับบัดนี้ เดี๋ยวจะแต้มบ่ไปครับผม นะครับพี่น้องเบิ่งบ่วงหลังแรกน้ำกันครับผม ใส่ไว้นี่แหละครับตะเลาะเถียงหน้าหน่อยนี่ครับ หลังแรก ผมมีหยังครับพี่น้อง ผมไม้ไว้อยู่ หนูบ่พันครับผมเอาเก็บเลยครับผม นี่ยังดีๆอยู่ครับ ไปหลุดหลังต่อไปครับบัด ไป ไปลงกันครับผม ผมก็ใส่ลงไปนี่แหล้วครับพี่น้องหน่อยๆนี่ครับผม คันแท้เดียวแล้วก็ โป่งอ้อมครับไปฮอด กอไผ่หน่อยๆอยู่ ทางหนูกับบ่คันได้หลายครับพี่น้องบ่คันได้ชัดปานใด หนูยังแล่นไปทั่วอยู่ครับ เบิ่งหลังนี้ เอ้ยหลังนี้ก็ บ่ดีครับ หนูบ่ผ่านเอาเป็นหยัง เก็บครับ เบิ่งนำกันต่อครับผม ยุ่งกับหลายครับพี่น้องโอ้ อันนี้เป็นป่าดอกกระเจียวนะครับพี่น้องของพ่อลุงเพิ่นเฮ็ดไว้ครับผม หนูจักโตบ่ถือบ่วงให้จักโตบ่คือเงียบจ้ะ น้ำนี่ก็เงียบ อืมหยัง เก็บ ผมก็จะเก็บใส่ในสอบจังซี่เลยครับผม ต่อไป โอ้ยุ่งหลายขนาดเลยครับผม ต่อไปก็เงียบ เงียบทางหนูก็เป็นทางหนูหน่อยแหละครับพี่น้อง คล้องน้อยๆ จักโตบ่บุผมเบิ่งแล้ว เงินทางเก่าทางใหม่เบิ่งยาก แต่ว่าพุ่น ห้อยเพิ่นเอาเขาขึ้นมากัดเล่นเต็มดินนี่ครับ เอาหน้าปังเพิ่นเพิ่งเกี่ยวออกเด้อครับพี่น้อง นั่นได้เงียบกริบแต่น้อ นี่ก็เงียบอึ๊บ เงียบเงาแท้ อันเด็กก็เงียบก็นิ่ง อึ๊บ ก็ถือ จะได้กับข้าวกับน้ำบ่น้อครับเช้านี้ <laughs> หมานให้บ่น้อพี่น้องเอ้ย บ่หมานก็ถือว่ามาเล่นทงเล่นน้ำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ มีจักแต้มเลยแถบนี้ครับ มีบ่มี โอ้ย คักคัก ชึบ พอถือ นี่หนูพานเลยครับผม จีบหลังใดก็ได้ หนูไปจังใดเบิดหนู เงียบอยู่ครับพี่น้อง เห็นหนูถือบ่วงจักตัวครับผม เออเป็นจังไดเนาะครับ บ่วงสิเบิดแล้วครับผมสามสิบหลังยามมาเป็น เศร้าก็หลังละ อันนี้ก็บ่ถือ เอ้ยไปจังไดเบิดหนู พี่น้องครับ น้องครับ น้องครับมาแล้วครับผมตัวแรกครับผม นี่ครับนี่โอ้ เกี่ยวอยู่ครับนี่ นี่หู้อยู่นี่ครับพี่น้อง หู้อยู่นี่ลั่นบ่วงหลังนี่ผมครับ บ่อยู่ อืม มาจอดอยู่หลังนั่นครับนั่น นี่แหละครับ บ่วงดีดข้อดีของบ่วงดีด เออ ต้นไงต้นไง เข้าข้อพอดีเลยครับพี่น้องซ้ำไอ้ กระป๋อง ปลากระป๋องนี่ครับผมเข้าข้อพอดีพอดีนี่ครับ โอ้โทนไงครับพี่น้อง สวยๆเลยครับผมแจ๋วแล้วครับพี่น้อง อ่า เข่าบนมุนนะครับ ผ่านบ่วงสองหลังเลยเด้อครับพี่น้องนี่หู้ครับผม ผ่านบ่วงสองหลังอยู่นี่ แล้วก็อีกอยู่หลังนี่หู้หนึ่ง ที่นี่ก็มีอีกหู้หนึ่งครับ ใส่ไว้เลาะๆปากบ่วงนี่ปากหู้เลยครับ มีทางน้อย ผ่านบ่วงออกไป มาจอดอยู่พี่ครับมองให้หน้าพี่ ผมใส่รัดไว้สามหลังครับ เจอหลังที่สามอยู่เลย ลวดมาได้สองหลังไป เบิ่งอีกครับพี่น้องบ่วงเหลือบ่หลายครับผม ที่หาหลังนี่แหละครับ มาตกแต้มหนึ่งแล้ว สวยๆเลย แต้มสวยเลยแต้มใหญ่เลยล่ะครับ จังใดมีอีกบ่ นี่บ่ถือครับพี่น้อง เอาบ่ถือก็เก็บ จะเตรียมบ่ บ่ถือ บ่ถือ ลุ้นกันต่อครับผม จะเตรียมจะโตตื้มกันบ่ ครับพี่น้องครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ยามบ่วงของห้องเสานี่ครับผม บ่วงสามสิบหลังครับผม ได้หนูมาตัวหนึ่งครับ <laughs> แต่ยังดีครับพี่น้องไข่เนี่ยอยู่บ่เหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ตัวงามอยู่ครับตัวใหญ่เลยล่ะ หนูโทนใหญ่ครับผม ป้านบ่วงสองหลัง มาจอดหลังที่สามครับผม แต้มสวยๆเลยครับ กับข้าวกับน้ำแล้วครับผม ว่านนี่อ้อมกับโอ้แซ่บอยู่ครับพี่น้อง ไปการอยู่ครับผมโดนๆได้กินเที่ยนึงครับ อาจจะบ่คันได้เข้าฤดูกาลใส่หนูนะครับพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ เขากำลังสิงามครับผมเป็นห่วงเอาล่ะ กำลังที่หม่องเพิ่นก็ได้เกี่ยวแล้วก็มีเพราะว่าเพิ่นมีหน้าปังครับผม หนูก็มีเขากินอยู่เรื่อยอยู่ครับมันก็ ก็เลยมั่นนะครับเนาะ แต่เป็นทางอื่น ยามบางสีเพิ่นอาจจะบ่ทันได้หานะครับพี่น้องเพิ่นว่าหนูมันบ่ทันได้เป็นตากินครับผม มันกุยมันข้าว จะ เดี๋ยวแต่พื้นที่เนาะครับพี่น้องเนาะ คนอีสานบ้านเฮาก็เป็นแบบนี้แหละครับ หาอันใดได้ก็หาครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินครับผม หาใส่เบ็ดบ่ได้ก็ไปหาใส่หนู หาว่านแหหาหยังไปแล้วครับผม